สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่รักและชื่นชอบกับตัวเลขทุกๆท่าน คลิปนี้เป็นคลิปชุด2ตัวล่างรัฐบาลงวดวันที่10เมื่อ <laughs> งวดวันที่1ธันวาคมนะธันวาคม 2567 ครั้งแรกที่ผมลง TikTok ไม่ใช่ TikTok ยังไม่มี YouTube ก็คือ วันที่16ธันวา หลายปีมาแล้ว หวยออก62ผมให้วิ่ง6กับ2ล่างหวยออก62ล่างจริงๆนั่นแหละ เป็นจุดเริ่มต้นของผมที่ผมแม่น ใน Facebook มาหลายนึบแหละพูดในหลายนึบ <laughs> ก็เลยตัดสินใจมาลง YouTube บ้างเพราะว่า ใน Facebook คนมันเห็นน้อย คนมันเห็นน้อยเพราะว่า เราไม่ได้ทำนั่นไม่ได้ทำเพื่อ อะไรนะ ขอยอดวิว ขอให้รอขอให้พิมพ์คำว่ารออะไรพวกนี้ผมไม่ได้ทำเพื่อแบบนั้น นะฮะคลิปผมไม่ต้องรอ นะฮะผมไม่ได้หากินคำว่ารอ มีชุดเน้นนะฮะ2ตัวล่างของรัฐบาล เน้นแค่2ชุด งวดนี้นะฮะผิดก็ผิด ถูกก็ถูกงวดที่แล้วเน้น3ชุดเข้าเต็มๆ <coughs> ก็ยังไม่ได้ลงเน้นให้นะรอ หวย3ตัวแล้วก็2ตัวบนก่อน เราจะลงพร้อมเลขวิ่งพร้อมๆกันเลย เลขวิ่งก็อยู่ในนี้แหละ ส่วนฮานอยนั้น เมื่อวานให้ <coughs> วันนี้ลงให้หน่อย เพื่อ ใครเขาชอบ แต่มีคนชอบหลายคนแหละ เมื่อวานให้7กับ9หวยออกอะไรบ้าง ให้7กับ9หวยออก684ข้างล่าง989ก็มานะฮะแล้วก็ อะไรล่ะ กาชาดมา174แล้วก็15แล้วก็ พิเศษมา327 44 7กับ9มานะฮะมาทั้ง7ทั้ง9แต่ผมโดนเจี๊ยะเพราะว่า <laughs> เน้นไปที่เฉพาะกิจเลข7โอ้โหหน้ามืดเลยเมื่อวาน <coughs> แล้วก็ปกตินะฮะ493 15 VIP 829 34 829 34 คือเลขที่ให้ไปเนี่ย79กับ26นี่มาครบ มาครบนะ <coughs> วันนี้ อ่ะ ไหนๆลงแล้วเอาไป หากากับข้าวกันอย่าไปโลภนะฮะ ถ้าโลภไม่ได้เราต้องสตาร์ทน้อยๆก่อน <laughs> เราต้องสตาร์ทน้อยๆก่อนและตอนนี้ก็กำลังดูย้อนหลัง ที่ผมจดไว้นะฮะ โอ้ หลายร้อยวันเหมือนกัน เพื่อจะหาตัวชัวร์ นะฮะ แล้วก็มีโอกาส ได้3ตัวกับเขาบ้าง มันต้องหากันก่อน ไม่ใช่ว่าเอาสูตรมาคิดผมไม่ได้สูตรแบบนั้นนะ สูตรหลักร้อยสูตรหลักสิบสูตรหลักหน่วยเนี่ย มันมีเหรอฮานอย ร้อยวันพันปีจะเข้าสักครั้งหนึ่งไอ้สูตรแบบเนี้ย ส่วนมากจะ เจ๊งกันทั่วประเทศ ไม่มีหรอก ถ้าท่านแน่ถ้ามาเจอกับผมนี่ จริงๆ2ตัวยังไม่อยากจะเข้าตัวเดียวยังไม่อยากจะเข้าเลย ผมดูนะหลายเจ้าเลยตัวเดียวยังไม่อยากจะเข้าเลยเซียนนู้นเซียนนี้ แต่ให้ทั้ง3ตัว หลอกให้คนอื่นเขาเสียตังค์ คือคนทำนะทำได้ เพราะท่านไม่ได้เสียตังค์ ให้คนอื่นเขาแทงเสียตังค์ <laughs> เสียตังค์โอกาสมัน ไม่ใช่1 ใน 100นะ1 ใน 1000นะ <laughs> ว่ามันจะมาทีแล้วมันจะมาหน่อยไหนให้ที 3-4 หน่อย12 ชุด 8 ชุดแล้วก็กันอีกมี3ตัวอีกโอ้โหรวย นะฮะคนทำรวยฮะรวยยอดวิว นี่นะฮะ วิ่งลูด0 กับ 5 0 กับ 5น่าจะมานะ เพราะเมื่อคืนฝันเห็นงูจงอางยาวเหยียดเลย <laughs> ดำมืดเลยโอ้โห ฝันใกล้สว่าง งูจงอางอะไรยาวใหญ่ขนาดนั้นก็ไม่รู้ในฝัน แต่ไม่ได้กลัวนะ ยังเอา <coughs> ไม้ไปเขี่ยหางให้เขา หนีไปซะ <laughs> นี่คือความฝันผมไม่ตีความฝันนะผมไม่เล่นหวยฝัน หวยฝันหวยทรงหวย นู่นหวยนี่เห็นตายเกลื่อนฝันโอ้โหฝันแม่นไปคนละเรื่องเลย25 <laughs> แต่ต้องเข้าไปเอาในบ้านด้วยนะไม่ได้เอาในบ้านด้วยแม่แปลกๆ0กับ5นะฮะ0กับ5เฉพาะกิจกาชาดพิเศษ แต่มาได้ทั้งหมด0กับ5นี่แหละ ก็มี08 02 06 01 50 58 51 53ปกติแล้ว VIP นะฮะเนี่ย วิ่งลูด6กับ8 <laughs> ก็มี60 65 61 64 86 82 89 81วันนี้ตัวเดินไม่มี ก็มีกำลังวันนะฮะ2กับ6 99% ใน4กับ8ฮะ แสดงว่า6กับ8เด่นเพราะมันไปชนในนั้นด้วย 6กับ8นี่คือเอาไปหา ค่าปลาทูกันเย็นนี้ อย่าโลภนะ การพนันเขาบอกอย่าโลภ ใครไม่ชอบก็ดูไว้ ประดับความรู้ว่า ผมเป็นคนแบบนี้แหละ ไม่มีอะไร แต่มีหลายเจ้าแล้วที่เอาเลขดับไปลง <laughs> เดี๋ยวนี้ ไม่ต้องทำอะไรฮะ รอลอกข้อสอบกันก็พอแล้ว สูตรไม่มีหรอกรอลอกข้อสอบเป็นอย่างเดียว ให้ตัวเดียวถูก2ตัว นะ ให้3ไม่มี8ก็ถูก38แต่จริงๆแล้วไม่ได้ให้3เราให้6ให้เด่น6แต่6ไม่มามันก็ลงตัวรองไปตัว3เดี๋ยวจะลงเลขวิ่งของรัฐบาลนะเนี่ย3กับ7ล่าง9กับ1บน เนี่ย9กับ1บน ผมให้บนให้ล่างไม่เหมือนชาวบ้านเขา นะฮะ เสียดาย38 37แล้วก็78นี่อยู่แค่นี้เองโอ้โห ไม่ได้ตังค์ หน้าเคือง ยังไม่ได้วงให้นะเลขชุด2ตัวล่างรัฐบาลงวดนี้ <laughs> กล้อง ยังไม่ได้ลง เน้นให้ รออีกสัก2วัน มีอยู่2ชุดนะ2ชุดแล้วก็เอาตัวกันไปอีกสัก2ชุด3ชุดพอ แต่ไม่ได้เน้นตัวกันนะฮะ ชุด2ตัวล่างวันที่1เดือน12ปี67รัฐบาลไทย <coughs> 10ชุด 10ชุดนะฮะ รอเบิ้ลอีก1ชุดเป็น11ชุด <laughs> เป็น11ชุด แต่ยังไม่ได้ลงมานะเลขเบิ้ลให้ท่านเดาว่าเลขอะไร ก็มี37 36 34 03 47 46 04 07 06และไอ้0ทำไมมาอยู่หน้าเลข3ก็ไม่รู้อยู่หน้าเลข4แล้วก็อยู่หน้าเลข6เลข7 แต่เวลา7ตัว7เวลาตัวอื่นน่ะ4อยู่หน้า <laughs> เวลาเจอกับ0 4อยู่หลัง3อยู่หลัง6อยู่หลัง7อยู่หลัง วิ่ง ดันเขียนไปเขียนรูดด้วย แต่ถ้าก็ดีเหมือนกันนะเอาไปรูดนะ19ประตูเนี่ยแหม19ประตูเอาตัววิ่งของผมไปรูดนะได้ตังค์นะ19ประตู ได้ตังค์นะ ไปตัดดับออก คราวที่แล้วเอาไปรูดนะตัดดับออกรูดทั้ง7ทั้ง3และตัดดับออก ดับที่ผมให้ไป งวดที่แล้วล่างนะฮะดับสนิท ดับสนิทนะฮะ ส่วนบนนั้นผมบอกแล้วว่า2อาจจะมาได้ เพราะมันดับสูตรละ1ตัว คือ101ตัว10 1ตัวแล้วก็หน่วยบน1ตัว มันก็หลุดได้มันไม่ได้ดับแบบ ชนอย่างเงี้ย ถ้า2สูตรชนเนี้ยก็ 99% หวยออกอะไรล่ะคราวที่แล้ว37โอ้ยเลย <laughs> อาจจะมองไม่เห็นนะ ดับล่าง 0864 105 นะฮะ แต่ใครที่ลง9มาผมบอกว่าดับล่าง <laughs> พวกที่ให้9งงเลยอ่ะ แล้วก็เลข ดับ10บนดับหน่วยบนก็ ฮะ38 83 38 1 2 2 1 2 2เนี่ย <laughs> ผมไม่ได้โกหกนะ เนี่ยของนั่นเลยเนี่ยนู่นเลย เห็นไหม หลัก10เหลือ7กับ3 4กับ8ผมก็ให้3 3 7 3 8แล้วก็7 8ไป นี่คืองวดที่แล้ว นั่นนะถ้าเอาไปตัดออกแล้วเหลือเท่าไหร่ล่ะเหลือไม่กี่ชุดเอง พอตัดไปกลับอ่ะ ก็เหลือไม่กี่ชุดผมก็ไม่ได้ทำลืม เดี๋ยวเอาใหม่ งวดนี้ต้องทำแล้ว งวดนี้ต้องทำ <coughs> งวดนี้กะว่าจะต้องถูกสักหน่อยหาค่า <coughs> หารถใหม่สักคัน ก็รถคันนี้ไม่ใช่คัน จะให้หลานแหละหลานบวชไม่ได้ให้อะไรเลยแล้วก็ไม่ได้ไปบวชงานบวชหลานด้วย อยู่ที่สมุทรปราการก็ตอนนี้ก็ไลน์ไปหาน้องสาว ไม่มีอะไรจะให้หรอก ให้บ้านไปแล้ว แล้วก็ เรือรถอีกคันก็จะให้หลานไปเป็นอะไรเป็นรางวัลฮะ น้องสาวมีลูกชาย3 คน ได้บวชคนเล็กสุด <laughs> ได้บวชคนเล็ก ก็ถือว่าโชคดีส่วนผมมีลูกชายคนเดียวไม่ได้บวช เขายังไม่บวชไม่ใช่ไม่ได้บวชนะเขายังไม่บวช รอจ้างเขา30,000เขาก็ไม่บวชแต่ก่อนนะเดี๋ยวนี้ไม่มีเงินจ้างละ <laughs> จะบวชก็บวชเองเหอะ อย่าลืมนะฮะ บอกช่วยแชร์ หรือจะแชร์จะไม่แชร์ก็ได้ แต่อย่าลืมบอกทั้งฮานอยนะฮานอยนะ บอกเพื่อนๆด้วยว่า ผมคนหนึ่งนี่แหละ แม่นหรือไม่แม่นท่านก็ดูเอาแล้วก็บอกให้เข้ามาในกลุ่มเข้ามานั่นผมจะได้ เผื่อฟุกนะ <laughs> เขาถูกเขาจะได้ ช่วยค่าเน็ตค่าอะไรบ้าง คลิปนี้ โปรดดูเพื่อความบันเทิงนะครับโปรดดูเพื่อความบันเทิงหวยมีผิดมีถูก ไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้นะ อีก3 วันเจอเลขวิ่ง 1,000,000%คราวที่แล้วลงไปคนดูเพียบเลยคลิปนี้โชคดีและสวัสดีครับ